สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็ถึงคิวของโคราชนะครับ หรือว่านครราชสีมานะครับ โหดมากนะครับ จังหวัดนี้มีทั้งหมด 5 คณะนะครับ ฉะนั้นก็ทุกๆวันนะครับ ก็จะมี คณะเกณฑ์นะครับ เกณฑ์พร้อมกัน 5 คณะเลยทีเดียวนะครับ แต่ละอำเภอนะครับ จะมีที่ไหนกันบ้างมาดูกันเลยครับ 1 เมษายนครับอำเภอเฉลิมพระเกียรติ 2 เมษายนจักราช 3 เมษายนห้วยแถลง 1 4 เมษายนห้วยแถลง 2 5 เมษายนเมือง 1 นะครับ 6 อยู่วันจักรีนะครับ 7 เมือง 2 8 เมือง 3 9 เมือง 4 10 เมือง 5 และ 11 เมือง 6 นะครับ สถานที่ตรวจเลือกนะครับ ตามนี้เลยนะครับ อำเภอเดียวกันเนี่ยก็จะได้เกณฑ์ที่เดียวกันนะครับ เขาจะไม่ย้ายที่เกณฑ์นะครับ ส่วนตำบลนะครับ ตามนี้เลยครับ ดูวันจักรีเป็นหลักก็ได้นะครับ ถ้าใครสับสนว่า อำเภอของตัวเองเนี่ย มันอยู่บรรทัดไหนกันแน่นะครับ ต่อไปเลยนะครับ โคราช 2 นะครับ วันที่1ครับวังน้ำเขียว วันที่2หนองบุญมาก วันที่3โชคชัย วันที่4ปากธงชัย 1 วันที่5ปากธงชัย 2 วันที่6นะครับหยุดวันจักรี วันที่7พระทองคำวันที่8โนนไทย วันที่9เสริงสาง วันที่10คอนบุรี 1 วันที่11คอนบุรี 2นะครับ สถานที่ตามนี้เลยนะครับ ตำบลก็ตามนี้ครับ นะครับนครราชสีมา 3 นะครับ วันที่1เทพรักษ์วันที่2ด่านขุนทด 1 วันที่3ด่านขุนทด 2 วันที่4ขามทะเลสอ วันที่5สูงเนิน วันที่6หยุดวันจักรี วันที่7สีคิ้ว 1 วันที่8สีคิ้ว 2 วันที่9ปากช่อง 1 วันที่10ปากช่อง 2 วันที่11ปากช่อง 3 ครับ สถานที่ตามนี้เลยนะครับ และก็ตำบลตามนี้ครับ ใครอ่านไม่ทันนะครับหยุดคลิป อ่านได้นะครับ ต่อไปครับ นครราชสีมา 4 นะครับ วันที่1บัวลายวันที่2โนนสูง 1 วันที่3โนนสูง 2 วันที่4บ้านเหลื่อมวันที่5บัวใหญ่ วันที่6หยุดวันจักรีนะครับวันที่7ขามสแกแสงนะครับ วันที่8แก้งสนามนางวันที่9อำเภอคงนะครับ สถานที่ตามนี้เลยครับ และตำบลก็ตามนี้ครับส่วนใหญ่ก็จะทุกตำบลครับ ยกเว้นวันที่2และวันที่3เท่านั้นเองครับ ต่อไปคณะที่5ครับคณะสุดท้าย วันที่1สีดาวันที่2โนนแดง วันที่3เมืองยางวันที่4ประทาย1วันที่5ประทาย2วันที่6หยุดวันจักรีวันที่7ลำทะเมนชัย วันที่8ชุมพวง1วันที่9ชุมพวง2วันที่10พี่ไม้1และวันที่11พี่ไม้2ครับ สถานที่ตามนี้เลยนะครับ และก็ตำบลตามนี้ครับ ใครต้องการทราบ วันเกณฑ์ของ อำเภอตัวเองนะครับ สอบถามมาได้นะครับ แต่กลับไปที่ต้นโพสต์ก่อนนะครับ เพราะว่าผมจะไปไล่ตอบในนู้นให้หมดก่อนครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ